ขับรถไปแล้ว ขับรถได้แล้ว เราให้ขับแล้ว เฮ้ยต่อไปเราก็จะต้องไม่ขับรถแหละ ทุกคนค่ะ วันนี้เป็นวันครบรอบนะคะ ครบรอบเก้าเดือน ธัญญากับอาโลคบกันวันที่หกกุมภานะคะ วันนี้หกพฤศจิกา แต่ว่าไม่ได้เตรียมของอะไรให้เลย วันนี้ก็เลยจะมาซื้อดอกไม้ ซึ่งเป็นร้านดอกไม้แบบไหว้พระอยู่หน้าบ้าน แล้วพี่ๆได้อันนี้มา เดี๋ยวเอาไปให้อาโลกัน สุขสันต์วันครบรอบครับ
เอ้าดอกอะไรเนี่ย
ฮะ
ดอก
ดอกไม้
ดอกนี่อย่างไร
<laughs> ไม่มีอะไรให้
เอ้าทำไมดอกนี้
เอ้าเขามันไม่มีกุหลาบ
<laughs> ขอบคุณครับ คุ้นๆนะดอกนี้เนาะ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้
ไอ้เขาว่ามีหยังให้แต่ว่าเขาว่ามื้อนี้เขาน่าสิมีอิหยังให้เพิ่นมากกว่าดอกไม้ ซึ่งแบบ
มื้อนี้เขาสั่งหมูหันมาให้เบิ่ง
ไม่ใช่
<laughs>
<laughs> น่าเป็นอะไรที่ ที่เป็นข่าวดีที่ตัวเองอยากได้
คืออะไร
เรารู้กันสองคนไง
เนาะ
ใช่ <laughs> ดีใจไหม
ดีใจ ดีใจค่ะขอบคุณครับรักค่ะ
รักเขาไหม